พ่อท่านคล้าย
เงินและทอง
ได้แต่งกลอนกำดัดสอนนาคไว้น่าฟังดังนี้
นี่
ศีล10โดยตั้ง รักษาโดยหวังองค์ศีลทั้งผอง 227 สิ้นเสร็จควรตรอง ศีล10หม่นหมอง200มรณา
ภิกษุผู้ประกาศตัวเองว่าเป็นนักบวชสายเถรวาท หากท่านไม่ใช่สายมหายาน ท่านพึงสำเนียกข้อความนี้มีในพระไตรปิฎก ตัดเรื่องห้ามภิกษุรับเงินทองของมีค่า ห้ามซื้อขายด้วยตนเอง ดูก่อนนายบ้าน ทองและเงินไม่ควรแก่สมณะเชื้อสายศากยบุตรเถรวาท โดยแท้ สมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเถรวาทไม่ยินดีในเงินและทอง สมณะสายเถรวาทไม่รับเงินทอง สมณะเชื้อสายพระศากยบุตรได้วางแก้วแหวนเงินทองของมีค่าหมดแล้ว จึงออกบวชเป็นสมณะสายเถรวาท ปราศจากเงินทองของมีค่าใดๆทั้งสิ้น เงินทองควรแก่ผู้ใด แม้กามคุณทั้งหลายก็ควรแก่ผู้นั้น กามคุณทั้งห้าควรแก่ผู้ใด ท่านทั้งหลายพึงจำผู้นั้นไว้เลยว่า เขามีปกติมิใช่สมณะ เขามิใช่สมณะเชื้อสายพระศากยบุตร พระวินัยปิฎกเล่มที่ 7 จุลวรรคภาค 2 ข้อ 637 ตัดกับมณีจุลกะนายบ้านแปลแบบให้ชาวบ้านเข้าใจได้ง่าย